หนึ่งหอยปังพี่น้องหนึ่งหอยปังหน่วยใหญ่ครับพี่น้องบ่วุ้ยเต็มมือกอกพี่น้องเอ้ยหัวหอยหน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง หน่วยใหญ่ครับพี่น้องหน่วยแรกแหกมันครับ มามามาแซ่บๆกันครับ มาแฟนครับสู่หมองสุบอนครับมาเด้อพออิดยำได้บ่เนาะ สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่คุณหอดสู่กุสุคนครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับจัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องมื้อนี้หนึ่งหอยปังพี่น้องหนึ่งหอยปังหน่วยใหญ่ครับพี่น้องบ่วุ้ยเต็มมือกอกพี่น้องเอ้ยหัวหอยหน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง มาแฟนครับสู่หมองสู่บอลครับ หมู่บ้านพากันไปสาปลาครับพี่น้องได้หอยปังมาโอ้ยหลายครับปลาคอมันจะตัวใหญ่ครับพี่น้องบ่ตัวซ้ำซ้ำขาโตอีกพี่น้องโอ้ย ม่วนเฮ่เฮ่พี่น้องเอ้ยอ่ะใส่ละครับได้ปลาคันปลาบ่ได้ละ <laughs> ข้อหักต่อซอแต่เสีย <laughs> มาแฟนครับสู่หมองสู่บอลครับพี่น้องมื้อนี้แม่นสินจำมาเด้อพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่ครับพี่น้องหน่วยแรกแหกมันครับ มามามาแซ่บๆกันครับ มาเด้อเบาลืมเลย รวยบึ๊บนี่ อ่ากิมครับพี่น้องอ่าพี่ให้น้องเบิ่งจักเล็กจักน้อยครับ บึ๊บ กิมหลุมปูดย่อยสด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  หลุมปูดย่อยสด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 เบ้อเสียงย่อยมันแน่นอนอยู่ <laughs> มาแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับมาเด้อพออิดยำได้บ่เนาะ อืม สุดยอดพี่น้องแซ่บ สูตรไหมครับ สอนตัก มาเด้อมาเด้อ วัยรุ่นพี่น้องเอ้ย จึ๊บขวด ซับมักในตัวแหละพี่น้องเอ้ยเอาแก้วเข้าไปในโกนมัน ไป อืม โดนนะพี่น้องไม่ได้กิน เต็มกูมากรอกเลยน้อย จด นะมา พ่อหลุมอีก อืม กูคงหน่วงสมัยข้านหาปิด แซ่บพี่น้อง จด อืม บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยมัน อืม อืม เที่ยวบางหอยรุ่นใส่ซ้ำมันเงิน ก้อนหินน้ำภูเขาพี่น้องน้อยใหญ่เลย อืม พอดีพี่น้อง เต็มโกน จัดไป จด อืม อืมครับพี่น้อง เว้นบอกหอยเลี้ยงนะพี่น้อง หอยสาปลาว่านครับ ในมีหอยปังพี่น้องเลย อืม อืม หอยนี่บ่หยาบปานใดเด้อ บรรยากาศดีครับตอนเช้าพี่น้อง อืม จดเออ พอดีพี่น้อง มาเด้อครับเธอง่ายสุหมองสุบอนครับ มาเด้อคุณนิชามักหอยบ่เนาะ ลามักตะกุ้งบ่เนาะ อืมไงของ จุดแม่มถึงพี่น้องกันเนาะ ผมลงเลย โอ้บรรยากาศดีพี่น้องมัน อืม อืมหมาเอาอย่างเนาะพี่น้องเอ้ย อืม อืมลืมเห็นแคบหมูพี่น้องเอ้ย กินไก่อิ่มหรอก ก็เห็นแคบหมู โอ้ย ท่านกันมาเนาะพี่น้องเอ้ย เอา ลงหม้องเดียวกันคือเก่าหั่นล่ะ <coughs> ลืมเห็น เนี่ยหาผักอีกเห็นพี่น้องเอ้ยฮะฝากกินท่านกัน อืม อืม นึ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย หัวยังบ่ยุบครับ ถ้าต้มหัวมันสิลีบ อืม มันซื้อเพิ่นก็บ่น้อยบาทเด้พี่น้อง หอยปัง หายากครับ โลละหกสิบเจ็ดสิบพุ่นซุมื้อ อ่ะเบิ่นเลยพี่น้องบาด วะ อืมจี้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 จำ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 มานะ หนึ่งเอามือบ่ได้กี้ อากาศดีครับพี่น้องตอนสีเช้า ผู้ลางคนก็เอาตาออกแน่ว่าเลยพี่น้อง อืมหอยปังบ่เป็นหยังครับ มันคือหอยเชอรี่ หัวมันหลุดออกแต่เหิงบ่พี่น้องเอ้ย หัวหลุดออก ลาบก็แซ่บเด้อพี่น้องหัวปล่อยๆ อืม นะบาดพี่น้อง แซ่บ นะเอา <coughs> หีดแล้วออกจักหน่อย <coughs> หืมครับ <coughs> แซ่บคักจนลืมกินข้าวพี่น้องเลย อืมกองเขามาอย่างดี จังได้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักจุ๊ผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไปเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับพาพี่พี่น้องครับกินข้าวยามเช้ายามเว้นยามแลงครับพี่น้อง อ่ะสโลแกนครับพี่น้องเอาผู้ใดตาบอดในมือตาได้ครับยางบ่ได้ขอให้แล่นหันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดขาคดขางอคอยขาซื้อเข่งนิ่งครับผู้ใดเป็นโรคเก่าโรคสิบขอให้สวงให้เศร้าครับผู้ใดบ่สำบกสำบายเด้อพี่น้องเด้อนอนติดเตียงลูกก้องงานขึ้นมา ไม่จิ้มหัวหอยปังครับหลุมปูดแก้วหลุมปูดแก้วอาปากเนี่ยญาติบืบยำตัวตัวตัวพี่น้องแลนหันกุ้นกุ้นอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีความสุขอย่าเก็บอย่าขายอย่าจนพี่น้องร่ำรวยสู้กุศลครับผมบ่าวปุ้ยจุผักก้าวกับสวัสดีครับ จิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไปเด้อพี่น้องเด้อบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้อง